ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม Canva กันนะคะ ว่าโปรแกรม Canva ทำอะไรบ้าง โปรแกรม Canva นะคะ เป็นโปรแกรมออกแบบดีไซน์นะคะ ชนิดหนึ่งที่คนนิยมมากนะคะ ต้นแบบเขามาจากการที่นักเรียนคนหนึ่งเขารู้สึกว่าการทำออกแบบดีไซน์เนี่ยในโปรแกรมของมืออาชีพต่างๆยาก เขาก็เลยพัฒนาตัวนี้ออกมา มันจะใช้ได้ทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งสำหรับการออกแบบใน Canva เนี่ยท่านสามารถออกแบบได้ตั้งแต่โลโก้นะคะทำแบนเนอร์ต่างๆ โปสเตอร์แผ่นพับจนถึงสื่อสิ่งพิมพ์ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆ ซึ่งมี template หรือแม่แบบเนี่ยให้ท่านเลือกใช้มากมายเป็นพันเลยค่ะ และที่สำคัญคือมันอัปเดตได้ 24 ชั่วโมง ท่านเพียงลงทะเบียนเท่านั้นเอง เพื่อที่จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกของเขาในเบื้องต้นนะคะ เพื่อที่จะใช้โปรแกรมนั้นบนเว็บไซต์หรือบนคอมพิวเตอร์นะคะหลังจากนั้นท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเพื่อจะใช้สำหรับในมือถือ เวลาที่ท่านออกไปธุระข้างนอกทำไว้บนคอมเสร็จแล้ว เราต้องการแก้ไขเพื่อจะใช้งานทันที เราสามารถแก้ไขในมือถือได้เลย ซึ่ง แม้ท่านจะไม่มีพื้นฐานด้านการออกแบบเลย ท่านก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้เขาทำให้ง่ายขึ้น มี template ตัวอย่างต้นแบบทำทุกอย่างได้ฟรี บอกที่สำคัญเลยค่ะ โปรแกรมนี้ฟรีก่อนหน้านี้ถ้าเราต้องการออกแบบเรามักจะไปจ้างคนอื่นทำถูกไหมคะ จ้างคนอื่นทำทั้งเสียตังค์กว่าจะได้ก็ไม่พอใจกับเรา เราต้องแก้ไขไปมา ปัจจุบันนี้เป็นยุค New Normal แล้วก็ที่สำคัญคือสินค้าออนไลน์เนี่ยขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง ท่านจะเห็นแบนเนอร์ของคนนู้นสวยคนนี้สวย พอท่านไปจ้างคนออกแบบคุณก็ต้องรอเขาให้เขาออกแบบให้ เราพูดกับเขาไม่รู้เรื่องอีก เนี่ยแหละค่ะ เป็น pain point ที่ โปรแกรมนี้จะมาช่วยกับท่านได้ โดยเฉพาะแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะคะ ข้อดีของ Canva นะคะ ข้อแรกเป็นโปรแกรมที่เป็นฟรีเมียม ของฟรีใน Canva ก็ดีมีเยอะใช้ไม่หมดอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากได้พรีเมียมก็เด็ดแค่เพียงท่านต้องการฟีเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย ท่านก็จ่ายค่าสมาชิกเขาในการที่จะใช้ของพรีเมียมเหล่านั้นนะคะ 2. ข้อมูลเชื่อมกันทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ ก็คือเพียงแค่ลงทะเบียนเท่านั้นเองแล้วก็ไปใช้ออกแบบจากบนคอมพิวเตอร์แล้วไปแก้ไขในมือถือได้เช่นกันนะคะ การใช้งานที่หลากหลายนะคะ Canva สามารถทำสื่อโฆษณาสิ่งพิมพ์ได้ทำสื่อโฆษณาออนไลน์ได้ หรือแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษาสามารถทำเรซูเม่สมัครงานได้ อย่าลืมนะคะว่าอันนี้คือคุณทำได้ฟรีทั้งหมดนะคะ มี template สำหรับให้คนที่ออกแบบไม่เป็นได้เลือกใช้ มากมายเลยค่ะ มีตั้งแต่การออกแบบ Facebook ออกแบบ IG หรือว่าแม้กระทั่งเป็นคลิป YouTube ท่านก็สามารถดูจาก Canva ได้เช่นกันนะคะ ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนที่ออกแบบไม่เป็นและไม่เคยออกแบบมาก่อน สุดท้ายค่ะ การใช้งาน Canva แบบ drag and drop drag and drop คืออะไร อย่างที่บอกค่ะว่ามันใช้บนเว็บไซต์ได้ มันใช้ในมือถือได้ ฟีเจอร์นี้ใช้สำหรับบนคอมพิวเตอร์ได้แบบ happy มากเลยค่ะ ถ้าจะใช้ตัวนี้ เพราะว่าเรามีซอสต่างๆนะคะ ในการดีไซน์เนี่ยอยู่ในคอมพิวเตอร์ เราสามารถลากจากโฟลเดอร์นั้นไปลงในโปรแกรม Canva ได้เลย ฉะนั้นจะทำให้ท่านออกแบบได้สะดวกง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูข้อเสียบ้าง ข้อเสียของ Canva อันดับแรกเลยนะคะ ฟอนต์ภาษาไทยมีจำกัด ถ้าท่านอยากได้แบบฟอนต์ตัวการ์ตูน ฟอนต์อะไรเงี้ย มันอาจจะหายากหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาจากต่างประเทศนะคะ อันนี้ทุกๆแอปเป็นหมด ข้อ 2 นะคะ ภาพฟรีมีแต่จำกัดใน Canva เนี่ย มันจะมี stock photo นะคะ มี element ต่างๆ ให้ท่านเลือกใช้ได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่า ก็อย่างที่บอกค่ะ ฟีเจอร์ฟรีมีส่วนหนึ่ง ฟีเจอร์ที่ต้องเสียตังค์เพิ่มก็มีส่วนหนึ่ง แต่ว่ารับรองว่า ถึงท่านจะไม่ใช้พรีเมียมเนี่ย ท่านก็ยังใช้ตัวนี้ได้เยอะพอสมควรเช่นกันนะคะ สุดท้าย ข้อสุดท้ายเลยอันนี้คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันที่ตัวฟีเจอร์นี้ไม่ได้ปล่อยฟรี เพราะว่าภาพที่จะใช้พื้นหลังโปร่งใสเนี่ยเราทำไม่ได้ในโปรแกรมนี้ จริงๆฟีเจอร์นี้มีนะคะ ท่านจะเห็นว่าภาพโปร่งใสมีเยอะแยะเลย แต่มันจะติดสัญลักษณ์อย่างหนึ่งคือ เป็นตัวพรีเมียมนะคะ เราอาจจะต้องใช้วิธีการที่ว่าไปตกแต่งภาพในโปรแกรมอื่นมา เราถึงเอามา Import เข้าในนี้เพื่อจะใช้งานต่อ อาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าก็ ไม่เสียหายอะไรนะคะ เสียเวลาหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ Canva เนี่ยถือว่าเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่ใช้งานได้ง่ายมากนะคะสำหรับคนที่ออกแบบไม่เป็นนะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ แต่ว่าท่านสามารถอัปเดต Account อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นฟรีเมียม ถ้าท่านอยากเป็นพรีเมียม ท่านอาจจะต้องเสียตังค์นิดนึง อันนี้อยาก มีค่าใช้จ่ายประมาณเดือนละประมาณ 300-400 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าท่านเป็น Canva Pro แล้ว ท่านใช้ได้ทุกอย่างเลยในเว็บไซต์นี้ แต่ว่าสำหรับท่านที่ไม่ได้ออกแบบบ่อยๆนะคะ นานๆครั้งออกแบบทีลองใช้แบบทดลองใช้ 30 วันก็ได้ อย่าลืมยกเลิกก่อน 30 วันนะคะ